ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าอูโก เอกิติเก้คือหนึ่งในผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลมีอยู่ในรายชื่อที่พวกเขาให้ความสนใจในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา มีการติดต่อเพื่อพูดคุยเบื้องต้นกับทางไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตไปบ้างแล้ว มีการเปิดเผยว่าหงส์แดงได้ทำการติดตามนักเตะรายนี้มาโดยตลอดและเชื่อว่าเขาอาจเป็นโอกาสที่ดีที่จะคว้าตัวเขามาร่วมทีม แต่ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ เพราะพวกเขาต้องรอดูว่าค่าตัวของดาวิดนูนเยสนั้นจะเป็นอย่างไรเมื่อย้ายออกจากทีมไป ก่อนหน้านี้มีรายงานจากสื่อในเยอรมันระบุว่าแฟรงก์เฟิร์ตอาจจะลดราคาลงหลังจากที่มีการพูดคุยกับตัวของเอกิติเก้และความต้องการของเขา และอาจลดลงมาจาก หนึ่งร้อย ล้านยูโรเป็น แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านยูโร หรืออาจจะน้อยกว่านั้นอีกด้วย เลวิส สตีลจากเมลสปอร์ตเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเฝ้าติดตามดูฟอร์มการเล่นของคาสเตโล ลูเกบา กองหลังดาวรุ่งของอาเบที่ฟลอเรียนเวียสเพิ่งเสร็จสิ้นกระบวนการย้ายมาแอนฟิลด์ไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นดีลที่มีมูลค่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกโดยย้ายมาด้วยค่าตัวที่อาจสูงถึง หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ การใช้จ่ายของลิเวอร์พูลดูจะยังไม่สิ้นสุดเพียงแค่เท่านั้นเนื่องจากหลุยส์ ดิอาซและดาวิด นูนเญซอาจย้ายออกจากเมอร์ซี่ไซด์จึงมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาอาจมองหากองหน้าตัวเป้าเพิ่มเพื่อให้กับทีมของอาร์เนอร์ สล็อต หงแดงตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการคว้าตัวอีซักซึ่งสัญญาปัจจุบันกับเซนต์เจมส์ปาร์คจะหมดปงแฮปปี้เวียสตามสมทบหงเจเรมี่ฟริมปงสุดปลื้มที่ได้เห็นฟลอเรียนเวียสย้ายตามมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลปิดดีลสองสตาร์ดังจากไบเออร์เลเวอร์เซนมาแล้วสองรายคือฟิลิปลามตำนานนักเตะทีมชาติเยอรมันและบาเยิร์นมิวนิกเผยถึงสาเหตุที่ฟลอเรียนเวียสจะเหมาะสมกับทีมลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน เวียสไม่เพียงแต่ต้องการมีส่วนร่วมในเกมรุกเท่านั้นเขาต้องการเป็นส่วนสำคัญในเกมอีกด้วยเขาเป็นนักเตะที่พัฒนาตัวเองได้เสมอและมีความคิดที่ชัดเจนเขาคอยเขาเลือกจังหวะและสามารถเปลี่ยนความเร็วของเกมได้ด้วยการสัมผัสบอลเพียงครั้งเดียวหรือผ่านบอลให้กับเพื่อนร่วมทีม และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงดูเหมาะสมกับลิเวอร์พูลระบบการเล่นที่นั่นมีความเร็วสไตล์การเล่นเกมรุกเป็นหลักและการจัดสรรบทบาทที่ชัดเจนภายในทีมซึ่งน่าจะเหมาะกับเขามากอย่างไม่ต้องสงสัยเลยในเรื่องนี้ พอจอยจากเดอะไทม์รายงานว่าไม่สามารถที่คาดเดาได้เลยว่าอาร์เนอร์นั้นจะใช้งานฟลอเรียนเวียสอย่างไร เนื่องจากดาวรุ่งรายนี้มีความสามารถรอบด้านในหลายบทบาท เขามักจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเสียสมาธิในตำแหน่งกองกลางตัวรุกฝั่งซ้าย แต่สามารถเล่นเป็นปีกซ้ายหรือตำแหน่งมิดฟิลด์ตรงกลาง เช่นหมายเลขสิบหรือ false nine ได้เช่นกัน นับตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เมื่อเวียตช่วยให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคว้าแชมป์บุนเดสลีกาและ เด เอฟ เบ โพคาวภายใต้การคุมทีมของชาบี้อลอนโซ และมีเพียงแค่โมเมดซาลาห์ปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลเท่านั้นที่ ยี่สิบแปด ครั้ง มีแอสซิสต์มากกว่าเขาในลีกใหญ่ ห้า แห่งของยุโรปที่ ยี่สิบสาม ครั้ง เวียสเป็นทั้งผู้ทำประตูและผู้สร้างสรรค์เกม เขาสามารถพลิกเกมให้เป็นไปตามความต้องการของเขาได้ โดยมีสายตาในการจ่ายบอลที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม ซึ่งเห็นได้ชัดจากคลิปบน YouTube จำนวนมากที่เขาหลอกล่อฝ่ายตรงข้ามได้อย่างแนบเนียน ราวกับว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายดายสำหรับเขาอย่างมากที่ทำอะไรแบบนั้น ยกตัวอย่างในเกมที่เลเวอร์คูเซ่นเจอกับไบเยิร์นมิวนิกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้น เขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในสนามอย่างเห็นได้ชัด สมองและเท้าของเขาเร็วกว่าคนอื่นๆอยู่มาก บางครั้งเราเองก็สงสัยเขารู้ล่วงหน้าว่าคู่ต่อสู้จะทำอะไรได้อย่างไร จากนั้นเขาก็ทำอะไรที่ง่ายๆ แต่มันดูเหมือนเขากำลังเล่นกลด้วยตัวเองอยู่ในช่วงเวลานั้น แอนฟิลด์จะลุกเป็นไฟบรรลัยกัน ขอขอบคุณบทความจากบอบู แอนฟิลด์จะลุกเป็นไฟ ลิเวอร์พูลเปิดตัวดาวเตะใหม่ค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรอย่างฟลอเรนเวียสอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ และต่อไปคือสิ่งที่ผมอยากจะบอก หนึ่ง นี่คือตำแหน่งการเล่นและผู้เล่นในแบบที่พวกพี่ๆเขาโหยหามานานนับตั้งแต่คูตินโยวิ่งออกจากเครื่องนุ่งห่มหงแดงออกไป นั่นคือผู้เล่นหมายเลขสิบระดับตีนพระกาฬที่คอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ข้างหลังสามประสานกองหน้าหน่วยล่าสังหาร สอง นอกจากเกมรุกที่น่าจะมีประสิทธิภาพสูงขึ้น อาร์เนอร์ สล็อตยังสามารถจัดทีมได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น เพราะนอกจากจะสวมบทเบอร์สิบ นักเตะสายพันธุ์อินซิเล็กผู้นี้ยังขยับไปเล่นเป็นหน้าซ้าย และโดยไม่เว้นแม้แต่กองหน้าตัวปลอมแบบ false nine สาม คนที่น่าจะเดือดร้อนมากที่สุดจากการมาของเขาคงหนีไม่พ้นผู้เล่นในตำแหน่งเดียวกัน อย่างโดมินิกโซโบสไล ทว่านั่นหมายถึงการมีตัวเลือกหรืออะไรในตำแหน่งเดียวกันที่คุณภาพสูง และไม่เหลื่อมล้ำกันมากเกินไป นอกจากนี้โซโบยังสามารถถอยลงไปเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง โดยขึ้นอยู่กับจังหวะและสถานการณ์ในเวลานั้นๆได้อีก สี่ ผมรู้สึกตังหงิดตังหงิดยังไงชอบกลว่าลิเวอร์พูลจะไม่หยุดเสริมทัพเพียงเท่านี้ เพราะอีกจุดหนึ่งซึ่งยังไม่สมบูรณ์แบบคือตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ผลจากการประหยัดและอดออมรวมถึงการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกช่วยให้พวกพี่ๆและนาทีนี้มีความมั่งคั่ง แถมแสดงให้เห็นว่าบทจะทุ่มคว้าตัวนักเตะที่ตนเองต้องการ ก็สามารถบ้าคลั่งได้แบบไม่สะทกสะท้าน บางทีอาจยอมวอดวายระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เพื่อกระชากหน้าเป้าระดับดาวถล่มตาข่ายมาเสริมในตลาดรอบนี้อีกคนก็เป็นได้ เฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเห็นการเสริมทัพของแมนซิตี้ที่ทำให้พวกเขาอยู่เฉยไม่ได้ ห้า ประสบความสำเร็จแล้วจะมาทำเป็นทองไม่รู้ร้อนไม่ได้ ในยุคเรืองอำนาจของแมนยูไนเต็ดหลังคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ เฟอร์กี้จะยอมวอดวายเพื่อเสริมกองหน้าหรือตัวรุกฝีตีนจัดจ้านเข้ามาสู่ทีมเสมอ เพื่อให้ทีมแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น พลางเกิดการขับเคี่ยวกันภายในทีม พลางรักษาความยิ่งใหญ่ของตัวเองไปเรื่อยๆ ตัวอย่างเช่นแอดดี้โค โอเลกุน่าโซชา ลุดฟานิสเตอรอย คริสเตียโนโรนัลโด คาร์ลอสเตเวส หรือดิมิทาเบอร์บาตอฟ ที่ล้วนมาหลังจากพุ่งชนความสำเร็จทั้งสิ้น และถ้าพวกพี่ๆยังไม่ยอมหยุดเพียงเท่านี้แล้วก็บอกเลยแอนฟิลด์จะลุกเป็นไฟบรรลัยกัน อัปเดตล่าสุดอูโกเอกิติเก้กับลิเวอร์พูลตัวแทนเจรจาผลกระทบจากดาร์วินนูนเยสค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์ ข่าวตลาดนักเตะล่าสุดของลิเวอร์พูลเมื่อหงแดงกลายเป็นหนึ่งในสโมสรที่ตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจในตัวฮูโกเอกิติเก้กองหน้าของไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตลิเวอร์พูลเคลื่อนไหวอย่างคึกคักในตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้โดยเมื่อคืนวันศุกร์มีการยืนยันการคว้าตัวฟลอเรนเวียสจากไบเออร์เลเวอร์เซนด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์เขาจะได้กลับมาร่วมทีมกับอดีตเพื่อนร่วมทีมเจเรมี่ฟริมปงที่ย้ายมาแอนฟิลด์ตั้งแต่ต้นซัมเมอร์ส่วนผู้รักษาประตูอย่างอาร์มินเป็กซี่จากบูสกัต เอ เอฟ ซี ก็เป็นอีกหนึ่งรายที่ถูกเซ็นเข้ามาแต่ดูเหมือนว่าหงแดงจะยังไม่หยุดเพียงเท่านั้นโดยตอนนี้มีรายงานว่ามิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายของบอร์นมัธกำลังจะย้ายมาร่วมทีมอีกคนในขณะเดียวกันลิเวอร์พูลยังคงตกเป็นข่าวกับผู้เล่นหลายรายโดยหนึ่งในนั้นคือฮูโกเอกิติเก้กองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีของไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตที่ยิงไป สิบห้า ประตูในบุนเดสลีกาฤดูกาลที่แล้วโดยต้นสังกัดตั้งค่าตัวไว้ไม่น้อยกว่า หกสิบ ล้านปอนด์ แต่ลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมเดียวที่ให้ความสนใจและนี่คือรายละเอียดล่าสุดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีม การเจรจากับเอเย่นตามรายงานของฟาบิโซโรมาโนนักข่าวคนดังเปิดเผยผ่านพอดแคสต์ Market Madness ว่าลิเวอร์พูลได้มีการเจรจากับตัวแทนของเอกิติเก้แล้วเขากล่าวว่า ชื่อหนึ่งที่ผมสามารถพูดถึงในตอนนี้เกี่ยวกับลิเวอร์พูลก็คือฮูโกเอกิติเก้ของแฟรงก์เฟิร์ตเพราะถ้าดาวินนูนเยสย้ายออกต้องรอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับหลุยส์ ดิอาซด้วย แต่โดยเฉพาะดาวินผมคิดว่าเอกิติเก้มีโอกาสที่จะย้ายไปลิเวอร์พูล มีการโทรจากเชลซีเมื่อสองสัปดาห์ก่อนและแมนยูไนเต็ดก็ติดต่อกับเอเย่นของเขาเพื่อสอบถามสถานการณ์แต่ลิเวอร์พูลเองก็เจรจากับเอเย่นเช่นกันและมองว่าเอกิติเก้เป็นโอกาสที่น่าสนใจดังนั้นนี่คือชื่อที่ผมคิดว่าจะอยู่ในลิสต์ของพวกเขาการแข่งขันเพื่อแย่งตัวหากลิเวอร์พูลต้องการคว้าตัวเอกิติเก้ในซัมเมอร์นี้พวกเขาจะต้องเจอกับการแข่งขันจากทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีซึ่งทั้งสองสโมสรต่างก็มีข่าวว่าสนใจในตัวเขา อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลและเชลซีอาจได้เปรียบเหนือแมนยูไนเต็ดเพราะทั้งสองทีมได้สิทธิ์เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าในขณะที่แมนยูไนเต็ดจะไม่มีส่วนร่วมในฟุตบอลยุโรปเลยหลังจบอันดับที่ สิบห้า ในพรีเมียร์ลีก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ